الحمد لله الذي بشر المؤمنين بالنعيم المقيم وأنذر العاصين بالعذاب الأليم. أشهد أن لا إله إلا الله العليم الحكيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي المرسل الأمين وعلى آله وصحبه أولي الفضل المبين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. พี่น้องผู้ศรัทธา อาลีจุมัต ที่รักให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคน นี่แหละ คือแนวทางแห่งความเป็นบุคคลที่มีความยำเกรงมีความตักวากับพระเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนึ่ง เราจะมองเห็นได้ว่าเราสามารถจะ นำตัวเราเอง ฟ้าแดดฟ้าลม ต้องลงทุน ลงแรง ว่าจะเดินเข้ามาสู่มัสยิด เพื่อคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นั่นหมายถึงว่า จะต้องเป็นบุคคลที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงเท่านั้น บุคคลที่ขาดซึ่งความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่มีความสามารถที่จะ นำตัวเองมาสู่ ตรงนี้ได้ ฉะนั้น ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคำห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะจำเป็นจะต้องนำตัวเราเองเข้าสู่ ตรงนั้นให้ได้ มันจะบ่งบอกให้กับตัวของเราเองและบ่งบอกให้กับ พวกเราทุกคนว่านั่นคือ ความยำเกรงที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ ความยำเกรงที่มีความสมบูรณ์แบบ ซึ่งความยำเกรงอันนั้นแหละที่จะมาเป็นเสบียงที่จะมาเป็นสัมภาระที่เราจะต้องนำไปใช้จ่ายต่อวันอาคิเราะห์ ของพวกเรา พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเจริญรอยตามแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นมีหัวข้อใหญ่ๆอยู่ ประมาณ3เรื่อง ที่จะต้องมาเตือนกันวันนี้ คือล้วนแล้วมันเป็นความผิดที่ร้ายแรง แต่มันอาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน หรืออาจจะเกิดขึ้นได้กับคนหนึ่งคนใด เป็นความผิดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ได้ปล่อยปละละเลย อัลลอฮฺจะต้องเอาโทษ กับผู้ผิดนั้นๆไม่ว่าเขาจะประกอบกรรมดีอื่นสักขนาดมากสักขนาดไหนก็ตามไม่ว่าเขาจะปฏิบัติทำความดีในเรื่องอื่นๆสักมากไหนก็แล้วแต่ แต่บุคคลคนนี้จะต้องไม่ปล่อยอาซับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเรียกว่าโทษ ด้วยความร้ายแรงความผิดที่มันร้ายแรง แต่มีหะดีษจากท่านอาบูมูซา ซึ่งอามัดอิบนุฮัมบานได้เอาไปรายงานไว้ในซอฮีฮ์ของท่าน ว่าท่านนบีบอกว่าซะลาซะตุนลายัดคุลูนัลญันนะตะ ท่านนบีบอกว่ามีอยู่3ประการ คือ3จำพวกคน ซึ่งบุคคลเหล่านั้นไม่มีทางที่จะได้เข้าสวรรค์ ตราบใดที่เขายังไม่ได้ชดใช้ในเรื่องนี้เสียก่อน ไม่ว่าเขาจะทำความดีอื่นมากมายกายของสักขนาดไหนแต่เขาจะต้องไปชดใช้ ในความผิดอันนี้เสียก่อน จาก3ประเภทคนดังต่อไปนี้ แต่เราก็มองเห็นว่าใน3ประเภทนี้มันก็ยังมีหลงเหลืออยู่เลยในสังคมของพวกเรา ยังมีอยู่เลยในสังคมของพวกเรา ประเภทที่หนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าใครล่ะมุดมินุลคอมัร มุดมินุลคอมรี ประเภทคนติดเหล้า คนติดเหล้า หรือว่า คนติด ในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมันมึนเมา ไม่ว่าจะเป็นประเภทยาเสพติดหรืออะไรก็แล้วแต่ บุคคลคนนี้จะไม่มีโอกาสจะได้เข้าสวรรค์ครับ แม้ว่าเขาจะทำความดีสักขนาดไหน หากว่าเขาจบชีวิตลง ในสภาพของคนติดเหล้า หรือว่าติดยาเสพติดทุกประเภท ก็ไม่มีโอกาสได้เข้าสวรรค์ เนี่ย เว้นเสียจากว่าหากเขาเนี่ย ได้สารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการทำการตอบัตและการละทิ้งมันโดยสิ้นเชิง แต่เขาก็ตายไปด้วยความดีอื่นๆที่เขากระทำมา ก็เขาก็คงจะได้เข้าสวรรค์ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขณะกำหนดการที่นบีบอกว่าหากว่าบุคคลคนหนึ่งคนใดที่มันได้ตายลงโดยการมึนเมานะ บุคคลคนนี้นะ สภาพตายอย่างคนยาฮิลียะห์ ในนั้นช่วงตายในการ ช่วงตายที่มีการมึนเมาคือตายอยู่ในช่วง40 วันหลังจากเขาดื่มเข้าไป เพราะว่าใน40 วันนั้นประเภทตัวยาหรือว่าสิ่งมึนเมาหรือว่าแอลกอฮอล์ยังเกี่ยวผูกปราณอยู่ในร่างกายของเขาอยู่ อัลลอฮ์ไม่รับละหมาดไม่รับอะไรสักสิ่งในจำนวน40 วัน หากว่าใครตายในช่วง40 วันนั้นท่านรอซูลลอฮ์บอกว่าเขาจะตายอย่างพวกยาฮิลียะห์ เหมือนกับคนยาฮิลียะห์ตายเลย แต่จะเอาอะไรมาเข้าสวรรค์ ฉะนั้นอยากจะเรียนกับพวกเราทุกๆคนว่า เราอย่าได้ตายไปเราอย่าได้เป็นคนจบชีวิตไปในสภาพเช่นนี้เป็นอันขาด ว่าเราจะขาดความหวัง หมดหวังในเรื่องของความดีต่างๆที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นใครก็ตามที่ยังหลงระเริงอยู่กับของประเภทนี้นั้นขอให้ทุกคนจง ละเลยจะ ปลีกตัวให้มันห่างไกลเสีย ไม่ว่าจะเป็นการดื่มเหล้าหรือว่าการเสพในเรื่องของสารเสพติดทั้งหลายที่ทำให้ตัวเองนั้นนะสติมีการฟันเฟือนทำให้ตัวเองนั้น เห็นผิดเป็นชอบ เมานี่คือการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกและการเปลี่ยนแปลงสภาพของร่างกาย นั่นคือคนที่เมา ความรู้สึกมีการเปลี่ยนแปลง ตั้งสภาพร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง นั่นคือสิ่งที่ทำให้เมาถือว่าพอดื่มเข้าไปแล้วหรือว่าเสพเข้าไปแล้ว จันมันจะเกิดผลเสียไปให้กับตัวของเราตั้งแต่ดุนยอปนี้ถึงวันอาคิเราะห์ ไม่มีสิ่งที่ดีๆที่เราจะได้รับมันจากสิ่งเหล่านั้นเลย อันที่สอง คนที่สองที่ประเภทที่ท่านนบีว่าไม่ได้เข้าสวรรค์ลายัดคูลุนนันญันนะตะ อันที่สองมันคือวะกอติอุรรอฮิม อันนี้ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ในสภาพสังคมของพวกเราอยู่เลย คือการตัดความสัมพันธ์วงญาติ อย่าไปขอบมัน กูไม่ขอบกับมันนะ ว่ากูเนี่ย ทั้งที่เขาคือคนสายเลือดของเราทั้งที่เขาคือคนในตระกูลของเราเอง เราไปตัดความสัมพันธ์นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮารัมไม่ให้เข้าสวรรค์เช่นกัน หากว่าเขาตายไปในสภาพนั้น ตราบใดที่เขายังไม่ได้ไปขอมาอับตราบใดที่เขายังไม่ได้คืนดีกันตราบใดที่เขายังไม่สารภาพผิดไม่ตอบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียก่อนแล้วเมื่อเขาจบชีวิตไป จะต้องถูกอาซับโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนการตัดความสัมพันธ์ในญาติในวงญาติในเครือญาติ จะเป็นด้วยเทมาในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่แหละ เรื่องความอยากเอาชนะซึ่งกันและกัน เรื่องการได้เปรียบเสียเปรียบ ในเรื่องของที่ดินในเรื่องของบ้านเรือนเรือนยาวเท่าฟ้า หรือว่า เป็นการตัดความสัมพันธ์โดยการได้รับการสั่งเสียมาจากพ่อแม่ ก่อนที่จะตายนั้นเรียกโลกทุกคนมาถึงหนังกันล้อมรอบ โลก กับว่ามึงนั้นมึงอยากขอบเลย นั่น ขอบแต่เอาไปสั่งโลก กับว่ามึงนั้นมึงอยากขอบ มันปลิ้นกูตรงนั้นมันปล้นกูตรงนี้ มันโกงกูตรงนั้นโกงกูตรงนี้นั่นคือเทมาอันหนึ่งครับ รับการวาเซียตมาอย่างดีอัลลอฮ์แล้วต้องอันจงรักภักดีเสียเหลือเกินกูปากูสั่งว่าอย่าไปขอบกูไม่ขอบ ต่อไปเหล่าปามันจันนึงแล้วโลกมันก็ไปอีกจันนึงละ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในสังคมนี้ในยุคปัจจุบันนี้ได้และดีแล้วมากเรื่องนี้ มากเรื่องการขัดแย้งกันจนกระทั่งต้องตัดความสัมพันธ์ในฐานะวงญาติ ไม่ว่าจะเป็นหลานเป็นเหลนเป็นโลนหรืออะไรก็แล้วแต่ ในสภาพของเครือญาติ เราจะตัดขาดไม่ได้เลยในเรื่องนี้ บางคนเป็นการรับมรดกมา รับมาจากพ่อแม่ โดยพ่อแม่ไม่ได้สั่งเสียอะไรแต่ว่าเห็นแล้วว่าตั้งแต่กูใหญ่ขึ้นมาเนี่ยป้ากูกับหมากูไม่ฮ้อนไปพูดไม่ฮ้อนไปสุงสิงกับ ว่า กูกับหมายคิดกัน เปลี่ยนเป็นมรดกตกทอดเขาแล้ว แทนที่จะทำให้โลกให้ล้านได้รับรู้แทนที่จะทำให้โลกให้ล้านได้เห็นข้อสั่งเสียที่ดีๆมีมากมายกายกองเราก็ไม่สั่งกันเราก็ไม่ทำให้โลกได้เห็นกัน จนกระทั่งโลกผ่านมาเป็นคนผิดขึ้นมาอีกคนต่อไปแล้วหลังจากเราผิดไปแล้ว นี่เป็นเรื่องที่ยังมีอยู่ในสังคมยังหลงเหลืออยู่ในสังคม ฉะนั้นใครก็ตามที่มันมีเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้อยู่กับตัวเองนะอย่าคิดว่าตัวเองชนะ เอาและความรู้สึกในยุคในและนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า ชนะสมน้ำหน้ากู สมใจกูสะใจกูแต่ตราบใดเมื่อใดที่ว่าชีวิตออกจากร่างวันนั้นเราจะพบกับความพ่ายแพ้ทันที เมื่อชีวิตหลุดออกไปจากร่างเราจะรู้ถึงความเจ็บปวดทันที อยากจะเรียนฝากกับพี่น้องไว้ทุกๆคน กับพี่น้องวงญาติราชญาติ ทุกๆคนนั้นจะต้องติดต่อกัน สัมพันธ์ถึงกันและกันเท่านั้น อย่าไปเที่ยวมีเรื่องคุ้นของมองใจอะไรกัน เพราะมันเป็นเรื่องร้ายแรงมันเป็นเรื่องที่ผิดขนาดนั้น แต่ท่านรอซูลเราบอกไว้ที่ตัวบทอันนี้ถึงว่าพี่น้องกันไม่พูดกันใน3 วันเนี่ยติดต่อกันเนี่ยเจตนาจะไม่พูดกันแหละ ฮารัมอัลลอฮ์ไม่ให้เข้าสวรรค์ ลองคิดเลย นั่นคือในด้านของ ศาสนา และในเรื่องของสังคมเราถ้าเกิดความขัดข้องมองใจกันแล้วก็โอ้ลำบากในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมให้มันรุ่งเรืองให้มันเจริญ มันไม่มีความเจริญไม่มีความรุ่งเรือง เราจะไปคบกับคนนอกเราตัดความสัมพันธ์กับวงญาติคนนอกเขาก็จะแล่เราก็เหมือนกันที่เขาจะคบกับเราด้วยความจริงใจ ยังว่าที่เราที่ไปคบเขาได้ ขนาดพี่น้องมันเองมันก็ยังตัดได้ แต่เราจะเป็นคนผันผือเราจะโยกับใคร เราจะพึ่งใครเราจะปล่อยใครเราจะฝาก ชีวิตและฝากร่างกายของเราไว้กับใคร ประเภทที่สาม คนที่ท่านรอซูลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์จะไม่ให้เข้าสวรรค์นะครับ มุซัดดิกุลบิซิฮรี คือคนที่ไปเชื่อและยอมรับในเวทมนต์คาถา ถามว่ายังมีอยู่ไหมในสังคมก็ยังมีอยู่เลย เวทมนต์คาถาทำมนต์ดำใส่คนนั้นทำใส่คนนี้ไปห้าหมอให้แก้มนต์ดำให้อะไรต่างๆนานา ยังมีความเชื่ออยู่เลย นี่อัลลอฮ์ไม่ให้เข้าสวรรค์เช่นกัน ว่ามุซัดดิกุนบิสซิฮ์ เวทมนต์คาถานี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ฉะนั้นเราอย่าไปเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นตัวจากผู้ที่ใช้เวทมนต์คาถาเองหรือว่าเป็นคนที่ไปให้บุคคลนั้นนะใช้เวทมนต์คาถาใส่ตัวเขา ท่านคือล้วนแล้วถูกห้ามไม่ให้เข้าสวรรค์ทั้งนั้น เวทมนต์คาถา กับคำวิงวอน คนละอันกัน การปัดเป่าด้วยเวทมนต์คาถากับการปัดเป่าด้วยคำวิงวอนหรือว่าดออาคนละอันกันดออาคือเราวิงวอนต่ออัลลอฮ์ ใช้ซื่อด้วยการกล่าวศอลาวาต ใช้ซื่อด้วยการกล่าวอายัดกุรอาน ให้ถูกต้องตามระเบียบของมัน อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งอนุญาต ถือว่าเป็นสิ่งอนุญาต แต่เวทมนต์คาถาที่ว่าไม่ใช่คำวิงวอนต่ออัลลอฮ์อยู่ อมนั้นอมไม่รู้อมอะไรต่ออะไรอมมาว่ากัน อมอะไรละอมแล้วบอดอมแล้วบอด จะเป็นคำโดยภาษาไหนก็แล้วแต่ นั่นแหละเขาเรียกว่าเวทมนต์คาถา ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกกีดกันตัวของเราไม่ให้พบกับความสุขในวันอาคิเราะห์ มันเป็นสิ่งที่กีดขวางตัวของเราไม่ได้ให้เข้าสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนบีได้ยืนยันไว้แล้วนบีได้ยืนยันไว้แล้ว ฉันหากว่าเรามีไปหลงลืมหรือว่าหลงเพ้อเรออยู่กับเกี่ยวกับเรื่องนี้มั่งอยู่เลยนั่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแหละในสามประการดังที่กล่าวมาแล้วว่าขอให้ทุกคนจงปลีกตัวห่างจากสิ่งเหล่านั้น ขอให้ทุกคนจงลดละและกะสุดท้ายแล้วจะต้องเลิกให้ได้ก่อนที่เราจะจบชีวิตลง เพราะวันไหนที่ชีวิตมันออกจากร่างของเราวันนั้นเราจะพบกับความพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง จะพบกับความหายนะ จะพบกับความเจ็บปวดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ เตรียมไว้ให้กับเรา แต่ในขณะเดียวกันคนอื่นเขาไปกันอย่างสุขสบาย คนอื่นเขาไปกันได้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โดยไม่ยากและไม่ลำบาก แต่เราน่ะมาเที่ยวกุกกักกุกกักกุกกักแล้วไปต้องทนทรมาน จึงลองคิดแลในชีวิตบั้นปลายของเราในอนาคตของเรา และอะไรเลยที่เราจะมีความหวังในเล่นและนี้วะ ถึงจะเป็นความหวัง แต่จะให้พบกับความบริสุทธิ์ให้พบกับความชัยชนะมันก็คงจะไม่มีแล้ว อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอามิลาศอลิฮันฟะลินัฟซิฮิวะมันอาซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม.